สาวข้าหายไปเมื่อคืน ข้าตามหาไปทั่วทั้งเมืองก็ยังไม่พบเลยอ่ะ ข้ามีลูกสาวคนเดียวใต้เท้าช่วยสืบให้ด้วยเถิดใต้เท้า
เฮ้ย โวยวายอะไรนักหนาเนี่ยแค่คืนเดียวเองน่าจะไปเที่ยวที่ไหนสักแห่งก็ได้ ไปหาเองทำไม
นางเป็นเด็กดีเจ้าค่ะไม่มีทางเที่ยวเล่นจนหายไปหรอกพวกเราหากันจนทั่วแล้วนะเจ้าค่ะใต้เท้า
ใต้เท้านี่เป็นการแจ้งคนหายรายที่5ในรอบ2วันนี้แล้วนะครับ
ผู้หญิง ลุกขึ้นเถิด ท่านแน่ใจได้อย่างไรว่าลูกสาวท่านหายตัวไป
ปกติลูกสาวข้าไม่ออกไปไหนไกลเลยเจ้าค่ะเมื่อคืนยังนั่งคุยเล่นรับลมกับข้าอยู่เลยข้าแค่เข้าครัวไปตักน้ำแกงเท่านั้นนางก็หายไปแล้วเจ้าค่ะใต้เท้า
อย่าเพิ่งใจร้อนไป ข้าขอไปดูที่ที่ลูกสาวท่านหายไปได้หรือไม่
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
อ๋อขอรับ
นำทางด้วย
ใต้เท้าตรงนั้น ใต้เท้าตรงนี้แหละเจ้าค่ะ
ทุกคนแยกย้ายไปตรวจดูรอบๆหน่อย
เมื่อคืนข้ากับลูกสาวนั่งคุยรับลมกันตรงนี้นางบอกว่าหิวเสี่ยวอี้ที่คอยรับใช้ก็ไม่อยู่ข้าเลยเข้าครัวไปตักน้ำแกงให้นาง ไม่คิดเลยว่าพอข้ากลับมานางจะหายไปเสียแล้วไม่มีใครเห็นนางออกจากเรือนเลยแต่
ผู้หญิงไม่ต้องกลัว มีองครักษ์เฟยอุยอยู่
ใต้เท้าไม่พบสิ่งผิดปกติเลยขอรับ
ผู้หญิง เด็กหายไปเมื่อไหร่ล่ะ
ยามสุยเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไร เช่นนั้นเราก็รอจนถึงยามซุย
ยามซุยหรือ
ยามซุย ปีศาจ
ผ้าห่มนี่ทั้งหอมทั้งนุ่ม เป็นครั้งแรกเลยที่ข้าได้นอนแบบนี้
ฉะนั้นเจ้าก็ห่มให้ดีๆนอนหลับให้สบาย แล้วก็ ฝันดีนะ แล้วตื่นแล้วค่อยกินต่อ
ท่านไม่นอนเหรอ
ข้าไม่ง่วงอ่ะ
เล่านิทานให้ข้าฟังหน่อยได้ไหม
ข้า เล่าไม่เป็นอ่ะ โอ้ข้าสารใบไม้ให้ รอแป๊บ นี่ไง เสร็จแล้ว ยังไง
ท่านฝีมือดีจริงๆ ข้าจะเก็บมันไว้กลับบ้านไปแล้วจะเอาให้น้องชาย
ถ้าน้องชายเจ้าชอบข้าจะสานให้เขาอีก จุ๊บ ไม่โดนจุ๊บ
ท่านเป็นคนดีที่สุด ที่ข้าเคยเจอมาเลย
โดนจุ๊บ
โอ้กลับมาแล้วเหรอขอรับแหมลำบากท่านแล้วนะภรรยาข้าเตรียมสุราอาหารชั้นดีเอาไว้เพื่อที่จะรอใต้เท้าเนี่ยกลับมาจะได้กินให้หายเหนื่อยไปเลย เชิญขอรับใต้เท้า ใต้เท้า เชิญนั่งขอรับ แต่เท้าจี้ ข้าเองขอรับ
เจ้าเองหรือ เข้ามาได้อย่างไร
เรื่องนี้ไม่สำคัญหรอกแต่เท้าข้ามีเรื่องน่ายินดีมาเล่าให้ฟังด้วยขอรับ
เจ้าเมืองหลิวมีเรื่องอะไร
<laughs> ไม่มีอะไรขอรับแค่อยากเชิญใต้เท้ามากินอาหารเท่านั้นนั่นแหละ ไม่รู้อาหารถูกปากท่านหรือไม่
มีอะไรก็พูดมาตรงๆเถิด
เฮ้ย คือมารดาของข้าชราแล้วใช้ชีวิตอยู่ที่ชนบทเดิมทีแข็งแรงดีนะแต่กลับป่วยเป็นโรคประหลาดละ เชิญหมอชื่อดังมาทั่วก็ไม่เป็นผลอาการไม่ดีขึ้นเลย นักพรตบอกว่าอาจถูกของเข้าแล้วขอรับข้าน้อยจึงคิดว่าอยากจะขอยืมดาบของใต้เท้ามาแขวนไว้ที่เรือนเพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายให้หายไปให้หมดขอรับ มารดาข้าก็อายุมากแล้วข้าจนหนทางจริงๆถึงได้หน้าด้านมาขอร้องท่านแบบนี้หวังว่าใต้เท้าจะเมตตา
พูดความจริงมาเถอะ
นี่คือความจริงขอรับ
ท่านมือปราบปีศาจมีเรื่องสำคัญต้องรายงานขอรับ ท่านมือปราบปีศาจ
เฮ้ย
ใต้เท้ามีเรื่องด่วนต้องรายงาน
เรื่องอะไร
ขอคุยเป็นการส่วนตัว
เจ้าเมืองหลิวไม่ใช่คนนอก พูดตรงนี้เถอะ นั่งเถอะ เจ้าก็นั่งเถอะ
ขอรับ
ว่ามา
ใต้เท้า ข้าน้อยมีเรื่องจะขอร้องละ เมื่อครู่บ้านข้าน้อยส่งข่าวมา บอกว่าบิดาถูกสิ่งชั่วร้ายสิง หมอทั่วไปก็รักษาไม่ได้ มีเพียงของวิเศษที่มีพลังหยางบริสุทธิ์จึงจะขับไล่สิ่งชั่วร้ายได้ ใต้เท้า บิดาเลี้ยงดูข้ามาทุ่มเททรัพย์สิน ข้าน้อยไม่มีสิ่งใดตอบแทน ดังนั้นไม่ว่าอย่างไร
เจ้าจึงอยากเอาดาบของข้า ไปขับไล่สิ่งชั่วร้ายให้บิดาเจ้า
ใช่ขอรับ ใต้เท้าหลักแหลมยิ่งข้ายืมเพียงคืนเดียวพรุ่งนี้เช้าจะนำมาคืน ใต้เท้าโปรดเมตตา ขอบคุณใต้เท้า แทนบิดาขอรับจะอุ้ย
ไปนั่ง
อ้าว
วันนี้ช่างเหมาะนัก บิดาผู้บัญชาการจี้ต้องการดาบข้าขจัดสิ่งชั่วร้าย
ขอรับ
มารดาเจ้าเมืองหลิว ต้องการดาบของข้า ไปคุ้มครองบ้าน ช่วงนี้เผ่าปีศาจ คงเล่นงานพวกเจ้าไม่น้อย
ขอรับ
ข้าว่าทำเช่นนี้ดีกว่า ข้าไปหามารดาเจ้าก่อน แล้วค่อยไปหาบิดาเจ้า หากปีศาจมีจริง ข้าจะใช้ดาบสังหารมัน ไม่ดีกว่าเหรอ
โอ้ไม่ขอรับช่วยบิดาของเขาก่อนเถอะมารดาข้าไม่รีบ
ออกเดินทางเมื่อไหร่ดี
มาก่อนได้ก่อนมาก่อนได้ก่อนเลย
ไม่เป็นไรช่วยบิดาเขาก่อนเถอะมารดาข้าน่ะไม่หนักมากแล้วช่วยบิดาของเขา
เอา ไม่ช่วยมารดาเขาก่อนเลย
ยังไงกันแน่
ก่อนเถอะ
ใต้เท้า มีคน อยากยืมดาบของท่าน ไปขจัดสิ่งชั่วร้ายที่เรือน
ผู้ใด
ไม่ทราบชื่อแซ่
ดูเหมือนคุณชายเจ้าสำราญเนี่ย
ใช้เงินดาวเบี้ย
แล้วก็ท่าทางเขามาจากเมืองหลวง
เขาตั้งรางวัลที่เมืองผิงเจียง
บอกว่าหากใครนำดาบของท่านไปให้เขาจะได้ทอง1 คันรถ
ทองหนึ่งคันรถหรือ
ไม่มีใครบอกท่านหรอกเหรอ
ไม่คิดว่าดาบของข้า จะมีค่าขนาดนี้ คุณชายเจ้าสำราญอยู่ไหน พาข้าไปพบเขา
เฮ้ เฮ้นี่ดาบล้ำค่าประจำตระกูลท่านดูสิเหมือนกันเลยเห็นไหมเนี่ยฮะ
ดาบล้ำค่าอะไรกัน ก็หลอกกันมันหลอก
นี่สมบัติประจำตระกูลข้าให้ข้าเถอะเป็นดาบล้ำค่าจริงๆหน่อยผู้หญิงบ้าฝากไว้
ดาบล้ำค่าอะไรกันไปให้พ้นเลยนั่นน่ะสิตุ๋นมาจากไหนไปไหนก็ไปเลยไปให้พ้น
เอ๊ะ ท่านเข้ามาทำไมเนี่ยตกลงว่าจะรอข้างนอกไม่ใช่เหรอ
ข้าเห็นเชือกผิดปกติเลยเข้ามาดูนะ
ท่านกลัวว่าข้าจะมีอันตรายเหรอไม่ใช่สิท่านกลัวใบหน้าข้าจะมีอันตรายมากกว่า
ก่อนหน้านี้ฮวานเหนียงเหนียงวิ่งหนีไปข้ากับอลีเลยออกตามหาเขาบอกว่าเจอคู่รักคู่หนึ่งในป่าคงตกใจเพราะเขาที่พูดเนี่ยหมายถึงพระเจ้าสองคนใช่ไหม
ในเมื่อเจอนางแล้ว ก็กลับกันเถอะ
จะรีบไปไหน
ทำไมเหรอ
ข้าเป็นคนที่อยากมาที่นี่เองอลีรู้วิชาแพทย์รักษาดวงตาข้าได้ ขอเวลาอีกไม่กี่วันข้าก็จะมองเห็นแล้ว รบกวนฝากบอกพ่อแม่ข้าด้วยนะว่ามีคนดีมากคอยดูแลข้าอยู่บอกให้พวกเขาไม่ต้องห่วง พวกเจ้าไม่เชื่อเหรอ งั้นข้าจะพาไปหาอาหลีให้เขาบอกพวกเจ้าเอง
ไปทางไหน
ทางนี้
ไป
เดี๋ยวก่อน
ไม่ต้องสนใจเขาไปกันไปกัน
ต้นไม้ใบหญ้าที่นี่ล้วนเป็นสหายของอาหลี ถึงแล้วอยู่ตรงนี้ ไปเถอะ อ๋อรู้ว่าเจ้ารำคาญ อาหลี อาหลีมีแขกมา อาหลี อาหลี เมื่อครู่ยังอยู่เลยหายไปไหนอีก
อย่าแตะ
อาหลี ข้าพาสายสองคนมาหาเจ้า พ่อแม่รู้ว่าข้าหายไป เลยพวก ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนะ ขอบคุณ
เจ้ามองไม่เห็นหรือ
ข้าตาบอดแต่กำเนิดมองไม่เห็นอะไรเลย มือของเจ้าเป็นอะไรไป
มือของข้า หายไปแล้ว
ฮะ น่าสงสาร ให้ข้าสัมผัสหน้าเจ้าได้ไหม ข้าอยากรู้ว่าคนที่ช่วยฮวานเหนียงหน้าตาเป็นอย่างไร เจ้า ทำไมต้องใส่หน้ากากด้วยล่ะ
ข้าอัปลักษณ์
<laughs> ข้ามองไม่เห็นอยู่ต่อหน้าข้าไม่ต้องใส่ก็ได้ แล้วเจ้าชื่ออะไรเหรอ
อาหลี
อาหลี ข้าชื่อหวินอี้ พ่อแม่บอกเสมอว่าข้างนอกอันตรายไม่เคยให้ข้าออกมาเล่น ครั้งนี้พามาเมืองผิงเจียงก็ยังขังข้าไว้ทั้งวัน อาหลี พาข้าออกไปเดินเล่นหน่อยสิ ถ้าพ่อแม่ตื่นข้าจะออกไปไม่ได้แล้ว อาหลีขอร้องนะพาข้าออกไปเถอะ ที่นี่กับที่ข้าอยู่ต่างกันมากเลย หอมจัง
เหล่าหวย เจ้าทำสหายข้าล้ม
มีคนอื่นอยู่ด้วยเหรอ
เหล่าหวยคือต้นไม้ข้างเจ้านี่ เป็นสหายเก่าข้า
งั้นเจ้าพาข้าไปทักทายสหายเจ้าเถอะ ไป สหายเจ้าคงสูงมากแน่ ใหญ่มากด้วย มีนกหลายตัวมาทำรังบนต้นเขา นับจากนี้ไปเหล่าหวยเจ้าก็เป็นสหายข้าแล้ว เหมือนมัน กำลังพูดเลย
มันบอกว่าดวงตาเจ้าจริงๆมองเห็นได้
จริงเหรอ เจ้าฟังมันรู้เรื่องด้วยเหรอ
มันยังบอกอีกว่า ทุกเช้าตอนพระอาทิตย์ขึ้นใช้น้ำค้างหยดแรกในป่าล้างตา ครึ่งเดือนก็จะหาย
งั้นก็แปลว่าข้าอยู่ที่นี่ได้ตั้งครึ่งเดือน ดีจังเลย
ครอบครัวเจ้าจะห่วงนะ
ไม่เป็นไร พ่อแม่ข้ายุ่งมาก ไม่ค่อยสนใจข้าหรอก อีกอย่าง ถ้าดวงตาข้าหายจริง พวกเขาคงดีใจมาก
ได้ จากนี้ตามข้าไปเก็บน้ำค้างทุกเช้า
ดีจังเลย ถ้าดวงตาข้าหายจริง ข้าจะมองพ่อแม่ด้วยตาตัวเอง แล้วก็มองเจ้า มองโลกกว้างที่งดงามนี้ ใบหน้าเจ้าก็งดงามมาก แต่เจ้ากลับสวมหน้ากากตลอด ตั้งแต่ครั้งแรกที่พบกันเจ้าก็สวมมัน เซียวเหยา หงเย่ พวกเจ้าช่วยดูหน่อย ใบหน้าอาหลีน่ะ งดงามใช่ไหม
งดงามมาก
ข้าว่าแล้ว
อินอีไปตากแดดก่อนเถอะ ดีต่อดวงตาเจ้า
เซียวเหยา ไป ข้าจะพาเจ้าไปเที่ยว ไป
天心手，泼墨山间，依旧千风独白首。醉卧亭台里，藤蔓盘一袖。笑只空悲，此心几度口。两落明愁，夜雨暗度扁舟。永夜难留心，有回忆在手。夜已星斗，竹窗风
เหตุใดจึงช่วยข้า
只等此生一回眸。
ข้าไม่เคยช่วยผู้ใด
牵你的手，
พระโพธิสัตว์ต่างหากที่ช่วยข้า
一起看
เจ้ากินของเส้นไหว้ไปแล้ว
我将那千年风月，一炷相思酿成酒。
จึงเกิดวาสนาธรรม
แต่ข้าเร่ร่อนมา10 ปี
手一起
ไปที่ใดก็ถูกรังเกียจ
万古悲愁破剑几
แม้สุนัขข้างถนนยังดูถูก
牵你的
มีเพียงท่าน
一起
ที่ไม่กลัวข้า
我用
ไม่รังเกียจข้า
露水一柱情丝。
ยังเมตตาข้า
我牵你的
ดูแลข้า
一起逍遥，
จงมีชีวิตต่อไป
三生欢喜同心共。
การมีชีวิตดีตรงไหน ชีวิตไม่สิ้นสุด ทุกข์ก็ไม่สิ้นสุด หัวใจตายไปแล้ว อยู่ไป เพื่ออะไร
เจ้ามีชีวิตอยู่เพื่อให้เจ้า ชดใช้กรรม
ขอดูหน้าท่านได้ไหม ตั้งแต่นั้นมา ข้าไม่ฆ่าคนอีก ช่วยคน ชี้นำคน รอจนดวงตาอินอีมองเห็น คนที่ข้าช่วย ก็จะครบ 1,000
ฆ่าพันคน ช่วยพันคน พอหรือยังล่ะ
ถ้าเพียงข้าใช้คาถาสะกดวิญญาณพวกเขาก็จะหาศพไม่พบแล้วฮูหยิน เชื่อข้านะ
สำนักฉงหัว เป็นสำนักฝ่ายธรรมะ ควรกำจัดสิ่งชั่วร้ายเพื่อปกป้องชาวบ้าน ท่านเป็นเช่นนี้ต่อไป จะอธิบายอย่างไร
ฮูหยินหมายความว่า ให้ข้าไปมอบตัวกับทางการหรือให้ข้าสูญเสียวรยุทธ์ทั้งหมดแล้วทรมานจนสิ้นใจเหรอ ฮูหยิน ข้าไม่อยากฆ่าคนจริงๆข้าสัญญา หากไม่จนปัญญาข้าจะไม่ฆ่าคนหรือดื่มเลือดฮูหยิน ข้าอยากช่วยชีวิตเจ้าจริงๆไม่ต้องห่วง ข้าจะอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ตายให้ได้กลับสู่วัฏสงสาร เชื่อข้าเถอะนะ ข้าไม่ได้ตั้งใจข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าไม่ได้ตั้งใจ
นับแต่นั้นเราพาศิษย์ออกเดินทางทั่วทุกแห่ง อ้างว่าไปปราบปีศาจแต่แท้จริง คือออกตามหาน้ำพุหยกอมฤตข้ารู้ว่าตนบาปหนาเคยคิดตายไปพร้อมเขา แต่แล้ว วินอีก็เกิดมา ทำให้ข้าปล่อยวางไม่ได้ วินอีตาบอดแต่กำเนิด คงเป็นเวรกรรม แต่วินอีผิดอะไร หลายปีมานี้ ไม่ว่าไปที่ใดข้าจะไหว้พระทุกวัดที่พบเพราะอยากขอ ให้ บาปของ
คือบิดาของอินอี้ จินมู่ชิง
มารดาของอินอี้ เคยปลดปล่อยผู้มีวาสนาคนหนึ่ง ที่ศาลพระโพธิสัตว์ บนเขาชิงหยวน
นางยังปลดปล่อยอีกหลายคน แต่ไม่อาจไถ่บาปให้สามีได้ เจ้าได้ชดใช้บาปแล้ว นี่คือกรรมที่พวกเขาก่อ
เป็นกรรมของจินมู่ชิง ฮูหยินไม่ควรแบกรับแทนเขา รอจนอินอี้ลืมตาอีกครั้ง ขอพวกท่านมอบโลกที่ใสสะอาด ให้แก่นางด้วย อย่าให้นางต้องเห็น ความทุกข์ในแดนมนุษย์อีก
ปล่อยเขาไปเถอะ เขาอยากปกป้องคนสำคัญที่สุดนะ
สำนักชงหัวทำผิดเองด้วยการทำร้ายชาวบ้านบัดนี้ความจริงปรากฏยังไม่ยอมจำนนเหรอ
ศิษย์พี่ ศิษย์พี่
ฮูหยิน บอกพวกเขาเถิด ว่าข้าไม่ได้ฆ่าคน ข้าไม่ได้ฆ่าคนข้าไม่ได้ฆ่าพวกเขาข้าไม่ได้ฆ่าคน
ท่านไม่ได้ฆ่าคน
รีบบอกพวกเขาเถิด เร็วเข้าเร็วเข้า
ขอโทษนะ ข้าเหนื่อยเหลือเกิน ศิษย์พี่ยังจำได้ไหม ตอนที่เราแต่งงานกัน เราเคยสาบานต่อท่านพ่อ จะค้ำจุนคุณธรรมและฟื้นฟูสำนัก ข้าจำได้ว่าศิษย์พี่เคยบอกจะพาข้าไปอยู่ท่ามกลางขุนเขาและธารน้ำใสใช้ชีวิตด้วยกัน ไม่ต้องกลัวนะ อีกไม่นานก็จะเป็นจริงแล้ว เรื่องที่เจ้ารับปากไว้ หลายปีมานี้ทำได้หรือไม่
ข้าไม่เคยทำร้ายผู้ใด
ดีมาก เจ้าได้ไถ่บาปแล้ว
还记得那天晚上，你眼眸里的光，
ต่อไปจงเป็นคนดี ชาติหน้าจะได้ไปเกิด
照亮了我所能见过最美丽的谎。
ในครอบครัวดี
ทำไมล่ะ
月光沉默又发烫着散落在我的肩膀，
ก รรมที่ข้าก่อ ข้าต้องชดใช้
ไม่
星河
ท่านเป็นคนใจบุญ
在指尖流淌，那些没说破的愿望，心跳有
ไม่ควรตาย
รีบไปเถิด
多大，只剩风声流光。星辰坠落海洋，照亮你眼里的光。这一刻的谎，却美得好荒唐。年少不经篇章，爱在岁月里生长。你是我掌心里包裹的旧伤。
ท่านบอกว่าจะลงนรก ข้าจะไปกับท่าน
星辰坠落海洋，照亮你眼里的光。这一刻的谎，却美得好荒唐。年少不经篇章，爱在岁月里生长。你是我掌心里包裹的旧伤。
ขอแสดงความยินดีมือปราบปีศาจที่นำองครักษ์เฟยอุยมากำราบจอมปีศาจได้ ราชสำนักจะตกรางวัลให้อย่างงาม
เจ้าสำนักโฉหัวถูกพิษร้าย ทั้งเจ้าสำนักและผู้หญิงต้องสละชีวิต หากมีรางวัล ก็ควรเป็นของพวกเราอ่ะจริงไหม
ใช่แล้ว สำนักชงหัวกลับดำเป็นขาวไร้ยางอายสิ้นดี
ของเราสิ
ใช่ไหม
iQIYI。